เป็นไรอ่ะ แค่ป้ายกู ฮะ เดินกระแทกป้ายอีก ไป เข้าแถว แถวตรง เท้า ทำ ซ้ายซ้ายแรง ดัง แรงดัง ด้วยซ้าย ซ้าย
ไปเลยลูกเดินไปเลยไม่เป็นไรครับ
ดัง เริ่มเริ่มเริ่ม เดิน เดินไม่พร้อมนะไปดิ เดินเท้าเท้า เท้า เท้า ซ้าย ซ้าย น่ารักอ่ะ ไม่พร้อม เอาใหม่ ซ้าย ไม่พร้อมเสียงเท้าให้พร้อม ครับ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  แถวหยุด สั่งใส่เท้าทำต้องพร้อมกันนะ แล้วจะพูดหนักๆแน่นๆไม่แน่นไม่ได้กิน เท้า ทำ
เอ๊ว่าไง
ไม่พร้อม
ฮัลโหล ฮัลโหล
เอา หยุด ตรง เท้า ทำ แถวหยุด สั่งหน้าเดินซ้ายขวาซ้าย หน้า เดิน1 2 3ตบไปเลยตบขาขวา ซ้าย ซ้าย หน้า เดิน1 2ปั๊บแล้วก็หยุดไว้ก่อน เท้าทำ ซ้าย ซ้ายหน้าเดิน1 2
ตบขวา ตบซ้ายแล้วก็ตบขวา
เดินซ้ายแล้วตบขวา ไป ใส่เท้าทำ หน้าเดิน ซ้าย ซ้ายหน้า เดินหนึ่งสองตบซ้ายออกมาซ้าย ซ้าย หน้าเดิน มา เดินทีละหมู่หมู่นี้เดินก่อน ยัง นั่งทีละหมู่นะหน้าหนึ่งเก้าบัตร ไม่เอาใหม่ เดินหน้าหนึ่งเก้า
ไม่ไหวอะเปิดไม่ไหวอะเปิด ไปก็ได้ช่วย พอดีกัน โอ้ขาจริงยังไง ไปแล้วช่วยกัน เรียนคนเดียว ผมไม่ทันตั้งตัว
10 9 8 7 6 4 3 จัดแถว เอานั่งลงไม่เล่นยกมือ ใครไม่ขึ้นยกมือ ใครยังไม่เล่นอยากเล่นยกมือ สามคน พอนั่งนั่ง จะขึ้นไหมเนี่ย จะขึ้นป่ะ เฮ้ยอะไรกัน
ไม่ถึงถึงว่ะ เฮ้ยเร็วดิมันจะ โอ้ย ปิด
ไอ้ขยม
อ้าวกลับมานั่งที่เอว
สุดท้ายแล้วมันก็
กลับมานั่งที่เอวจะได้นี่จะได้เก่งขา
รถไฟ
รถไฟไปโคราช
ตกลงมา
บุรีไปบุรี
สะพานขาด
ส้มไป น้อยสู้สู้ ไปเร็วๆอยากจะไปแล้ว อย่ายายไปก่อนนะ
อย่าสั่นอย่าสั่นเดี๋ยวน้องเดี๋ยวเพื่อนหล่น
ไปยัง
น้อย
ไปน้อยไปด้วยความมั่นใจ
มาเร็ว เร็วน้องทาซานมาก่อน เร็ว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 ไม่ต้องจับหรอกวิ่งมาเลยเถอะ เร็วเร็ว
แล้วหัวแตกเลย น้องโบราณเนี่ยหลุม ไม่ทันหรอกจ้า ไปเร็วไปเร็ว ไอพี เร็วเลยวะ พี เยอะคิวเนี่ย
อิด เสร็จยัง อีกกี่โมง มาเข้าแถว ตอนก่อนเดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอน
แล้วกันเล่นแล้ว
เดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนมาเร็ว
ไอ้ที่ฟ้าหมู่สองเริ่มก่อนมั่ง กูยังไม่ได้เล่น
แถวเรียบร้อยครับเดินขึ้นหน้ามาหน่อย
เอาไอ้ลิงคนสั้น
ขวาแต่ไหนคนด้านหน้า เฮ้ยอย่ายอมดิ